ครับ
ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ มีทั้งสินค้าแคมป์แล้วก็อาหารแล้วก็กาแฟหลากหลายนะครับ พิซซ่าเทพของเรานะครับ แล้วที่อื่นๆที่ผมอาจจะตกหล่นต้องขออภัยนะรถรถจอดนอนใช่ป่ะจุดจอดนอน
จุดจอดนอนใช่ครับ
จุดจอดนอนรถจอดนอนนะครับ แล้วก็โหมากมายมีลาโลเวอร์มีโหเยอะครับ ต้องขอบคุณจริงๆครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณจันฉายครับ
สวัสดีค่ะคุณสิงห์
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่งาน RATRO CAMP ครั้งที่สี่นะครับที่ศรีราชาชลบุรีนะครับ ที่นี่มีอะไรบ้างครับ
วันนี้นะคะในงานนี้ก็มีอุปกรณ์แคมป์นะคะมาวางขายแล้วก็มีรถแคมป์มาโชว์ในรูปแบบต่างๆนะคะแล้วก็มีกลุ่มชาวแคมป์นะคะมาร่วมในงานวันนี้มีทั้งรถแวนนะคะมีทั้ง motorhome แล้วก็มีรถบ้านต่างๆแล้วก็มีชาวแคมป์มากางเต็นท์ด้วยนะคะ
เอาละครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศงาน Retro ครั้งที่สี่นะครับ จริงๆงาน Retro ครั้งที่สี่เนี่ยมันถูกจัดมาแล้วสามครั้งนะครับ ครั้งที่เป็นครั้งที่สี่แล้วคนที่เป็นคนที่เริ่มจัดนี่คือน้องชายนี่คือน้องชนนะน้องชนอธิบายได้ว่าเราแม่งจัดที่อะไร
อืม ครับ ครับสวัสดีครับ ครับจริงๆแล้วก็คือเริ่มต้นจากอ่ากลุ่มกลุ่มวินเทจครับที่ที่คนที่อ่าชอบแคมป์วินเทจอะไรวันนี้เราก็รวมกลุ่มขึ้นมาทีนี้ก็เออได้จัด meeting ขึ้นมาแล้วก็มันก็เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แต่ทีเนี้ยคือมันก็จะเราจัดครั้งที่สามครั้งที่สี่มันก็มันก็ยังจะเป็นเฉพาะกลุ่มก็เออเลยอยากให้แบบชักชวนคนที่ว่าเออยังไม่เคยสัมผัสเต็นท์วินเทจแล้วเข้ามาร่วมงานด้วยก็เลยเออชวนพี่นุเข้ามาร่วมด้วยก็เพื่อที่จะให้กลุ่มแคมป์แบบ
กลุ่มเฉพาะ มันกว้างขึ้น
หลากหลายขึ้นอะไรประมาณนี้กว้างขึ้น
ก็เหมือนที่คำว่าอะไรนะ full camp full ใจนะ
ใช่ใช่
ก็คือสามารถให้คนที่คิดว่าเอ้ยวันหนึ่งเนี่ยเรามีรถตู้เราอยากจะมีแคมป์วินเทจก็มาดูศึกษาว่าเขามีอะไรกันบ้าง และในมุมกลับกันนี่คือคนที่เล่นแคมป์วินเทจอยากจะมีรถเทคโนโลยีสมัยใหม่รถตู้รถจอดนอนก็ก็มาสัมผัสก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็เราจะจัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดผู้คนแล้วก็เพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ก็เชิญชวนนะครับก็ตามว่าปีหน้าเนี่ยเราจะไปจัดที่ไหน แล้วก็ชวนฝากบรรดา
ครับ ก็
สาวกไว้หน่อย
<laughs> ก็ฝากอ่าทั้งแคมป์แคมป์วินเทจแล้วก็เออแคมป์เพื่อนๆทั่วๆไปอะไรประมาณเนี้ยก็มาร่วมกันปีหน้าอีก
แล้วก็ขอสนาขอขอบคุณนะสนับสนุนผู้สนับสนุนไลน์นะครับ ก็ได้แก่พูดได้นะพี่เนาะก็สโนวี่เบียร์นะครับ แล้วก็โทนี่นะโทนี่บ็อกของเรานะเป็นน้องที่น่ารักมากนะครับ ก็มีไอ ที เจ เอ็ม มีอ่า Thailand Outdoor นะครับ มี Domestic อ่ามีอ่าพีจีอ่า
ครับมอดอ
Clam Outdoor P P แล้ว พี ที เอ็กซ์ อ่ะ พี ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ โหเยอะแยะ
เอเชียแคมเปอร์
อย่าลืม
เอเชียแคมเปอร์
อย่าลืมบ้านที่กลับไปแล้ว
อ่าก็คือ
เต้เต้
ใช่
คาราวานคลาสสิกนะครับเป็นสร้างรถบ้านของคุณเต้นะครับอยู่ที่ชัยนาทก็เป็นน้องที่มาช่วยเหลือตลอดนะครับทำให้งานนี้หลายๆคนอาจตกหล่นนะก็ขอขออภัยด้วยนะครับอ๋อมี ยู เอส Camp นะครับมี ยู เอส Camp มี A Camp นะครับแล้วก็มีอ่า
กลุ่มโฟกสตอรี่
My กลุ่ม Folk Story ก็ขอบคุณพี่สิงห์ด้วยที่มา
ครับ
พยายามจะสัมภาษณ์ผมหลายรอบแล้ว
<laughs>
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นรถต่างๆนะคะ ที่มาโชว์ในงานวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นรถจี๊ปนะคะ อันนี้เป็นรถบ้าน motorhome
โอ้นี่เป็นออดิซี่รุ่นใหม่แล้วครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็เป็น motorhome เอามาโชว์ค่ะ อันนี้เป็น
อ๋อนี่เป็นรถคาราวานใช่ไหมครับ
อุปกรณ์ ค่ะ อันนี้อุปกรณ์แคมป์ นะคะ
เรามาดูด้านนี้กัน
ก็เดือดแล้วย้ายเลยว่า
นี่ก็เป็นโชว์อุปกรณ์
ค่ะอันนี้เป็นอุปกรณ์แคมป์
แคมป์ต่าง
อันนี้เอามาขายไหมคะ
มีขายด้วยครับผม
มีขายโชว์ วันนี้
ครับ
วันนี้มีอะไรมาขายบ้างคะเนี่ย
มีอันนี้เป็นกระติกครับ
กระติก
อ่านะครับเอ่อแบบเป็นเอ่อ
กี่ลิตรคะอันนี้
ตัวนี้ตัวนี้จะเก็บความเย็นเหมือนกับว่าอันนี้ฮะประมาณวันหนึ่ง
อ๋อ ได้หนึ่งวัน
อ่าแล้วก็แล้วก็ใส่แบบว่าเป็นเอ่อ เอ่อเครื่องดื่มที่เป็นกระป๋องนะครับก็ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่กระป๋องนะครับ
อ๋อ อันนี้ความสูงเท่ากับกระป๋องเบียร์เลย
ใช่ใช่นะครับแล้วก็ตะเกียง
ใช่ อันนี้เป็นตะเกียงเหมือนตะเกียงโบราณเลยนะคะนี่
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้
เออ
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์แคมป์อย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ มีหลายอย่างเลย มีอาหารมาวางขายให้กับคนที่มาในงานวันนี้นะคะ อันนี้ก็มีน้ำมาด้วยนะคะ นี่ก็มี อาหารสำเร็จรูป นะคะ อาหารสำเร็จรูปพร้อมทาน
นี่ก็จะมีอาหาร
นะคะ นี่เป็นอาหารตามสั่ง นะคะ อันนี้ก็รถปุ๋ยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์แคมป์ กระเป๋านะคะเป็นกระเป๋ากันน้ำนะคะ
เป็นกระป๋องกันน้ำใช่ไหมครับ
นี่นะคะ
มีกระติกน้ำด้วย
กระติกมีกระติกน้ำด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะ
รางวัลที่เรามาแจกกันในวันนี้นะฮะเยอะที่สุดกว่าที่เคยผ่านมานะฮะ
ไม่รู้ว่าจะแจกกันอีกบ้างหรือเปล่านะฮะวันนี้แล้วก็วงดนตรีนะฮะที่จะมาเล่นในวันนี้นะฮะก็จะมี อ่าแน่นอนนะฮะไฮไลท์ก็คือพี่ทีโบนของเรานะฮะแล้วก็ยังมีพี่พี่ดีเจแล้วก็มีพี่ๆอีกหลายวงเลยนะฮะที่จะมาให้ความสนุกสนานแก่เราในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวแดดร่มลมตกอีกหน่อยก็จะเริ่มมีการบรรเลงดนตรีแล้วนะฮะแล้วก็ลุ้นรางวัลวันนี้ก็จะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็น กระโจมนะคะ น่ารัก นะคะ ไว้นั่งพักผ่อนยาออกมาจากเต็นท์ก็ ไปนั่งพักนะคะ รถคันนี้
แล้วก็วันนี้นะฮะงานเรานะฮะนอกเหนือจากพวกเราที่เป็นชาวไทยแล้วนะครับ วันนี้เราก็ยังมีเพื่อนๆที่เป็นชาวแคมป์ที่มาจากต่างประเทศก็
แคมป์นะครับจุดเริ่มต้นนะครับก็จะมีการเอ่อเขาเรียกอะไรจุดเริ่มต้นของการการกางเต็นท์นะครับจะต้องมีอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับก็คือประมาณห้าอย่างนะครับก็จะมีคิดเหมือนบ้านเลยนะครับก็จะมีตัวตัวบ้านก็คือเต็นท์ห้องนอนก็คือพวกเครื่องนอนนะครับโซฟาห้องคือห้องนั่งเล่นนะครับอุปกรณ์ ห้องครัวก็คือเครื่องครัวแล้วก็แสงสว่างในการกางเต็นท์จะต้องมีพื้นฐานทั้งหมดห้าอย่างถึงจะออกไปกางออกไปใช้ชีวิต outdoor ได้นะครับอาจจะไม่ต้องเป็นอุปกรณ์ ที่ซื้อจากในเมืองออกไปเสมอไปนะครับอาจจะประดิษฐ์ปลายทางก็ได้เช่นบ้านเขาก็จะเอาไม้มาทำเอาใบไม้มาบังนะครับ แสงสว่างก็จะมาจากฟืนเครื่องครัวก็ต้องประดิษฐ์ขึ้นมาจากหน้างานนะครับเก้าองเก้าอี้นะฮะแต่ทีนี้เป็นลักษณะการกางเต็นท์นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ สี่รูปแบบนะครับก็คือ อยู่รอดอยู่รอดก็พวกก็แนวแนวผู้ประสบภัย แนวนายพรานแนวทหารนะครับแล้วก็ อยู่มีอยู่รอดอยู่ได้นะครับพวกอยู่ได้ก็จะเหมือนค่ายผู้อพยพที่เป็นเรื่องเป็นราวนะครับที่อยู่อยู่ได้หลายวันขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือ อยู่สบายเอาละทีนี้พออยู่สบายปุ๊บก็จะอย่างที่คล้ายๆที่เห็นนี่แหละครับก็จะมีอุปกรณ์พร้อมครบครันนะครับเอาไว้สำหรับแก้ปัญหาหน้างานทุกสภาพแวดล้อมทุกสภาพอากาศนะครับต่อมาก็ที่สุดเลยก็คืออยู่แบบสวยงามก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละครับก็จะมีการตกแต่งนะครับตามรสนิยมของตัวเองบางบ้านก็จะเป็นทรงไทยบาหลีทรงยุโรปทรงนอร์ดิกนะครับอย่างของแคมป์ก็จะมีสไตล์ของยุโรปของอเมริกาของเอเชียนะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับ
วันนี้ช่วยพาผมชมเต็นท์ตัวนี้หน่อยครับ
ได้ครับผม เต็นท์
เต็นท์ตัวนี้เป็นลักษณะยังไงครับเนี่ย
เต็นท์ตัวนี้ก็จะเป็นเป็น hot tent นะครับก็คือ เอาไว้ใช้สำหรับเมืองหนาวนะครับก็จะมีพวกเตาผิงมี พรมมีอะไรนะครับเพื่อจะสร้างความอบอุ่นภายในเต็นท์นะครับ ก็จะเป็นออกแนว Country country สไตล์อเมริกันหน่อยๆนะครับพยายามพยายามทำนะครับ แต่ว่ายังยังรสนิยมยังไม่ถึงครับ
เราก็จะมีเตาผิงไฟใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือถ้าเป็นเมืองนอกมันจะอากาศหนาวมากไม่สามารถอยู่ข้างนอกเต็นท์ได้เวลานานๆทุกอย่างเขาจะเขาก็จะทำภายในเต็นท์ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็จะมี
แล้วก็เตาผิงก็จะเป็นทั้ง เตาผิงเป็นทั้งเตาหุงต้มนะครับทำทำอาหารได้นะครับ ก็เบ็ดเสร็จอยู่ในนี้หมดนะครับ
ก็ปีนี้พี่นุก็เป็นผู้ร่วมจัดงาน Retro Camp ด้วยนะครับ
สวัสดีครับก็วันนี้ยูนิโตะนะครับพา มางานเอ่อ Retro
ปีนี้ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับตรงนี้
Camp นะครับจัดขึ้นครั้งที่สี่แล้ว แล้วก็ครั้งวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับอุปกรณ์
ใคร ใคร ไม่ยังไม่รู้จักอะไรเงี้ยนะฮะแวะมาพี่นุมีไอเดียอะไรดีๆ
กาแฟต่างๆของยูนิโตะเหมือนเดิมนะครับเราเป็นกล่อง
สนุกสนุกคุยกันเสมอครับทั้งคืนครับผม
เก็บ อุปกรณ์แล้วก็เป็นชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็น
ถัดมานะฮะตรงนี้เราเห็น Northway Outdoor นะฮะโอ้โหเต็นท์สวยๆแอบติดตามตั้งแต่ก่อนที่จะได้มาเจอกันแล้วด้วยวันนี้ด้วยนะฮะ
เอ่อโต๊ะเป็นงานไม้สักสวยๆนะครับแล้วก็ Made in Thailand ทั้งหมด แล้วก็รวมถึง เอ่อโต๊ะกาแฟใช้กับกล่อง
ก็ต้องขอบคุณ Northway Outdoor นะฮะที่มาวันนี้ด้วยนะครับ
ต่างๆรวมถึงงานกล่องที่ไป collab กับโตโยที่ญี่ปุ่นด้วยครับ
ใครสนใจหรือว่าชื่นชอบผลิตภัณฑ์นะครับ
ยังไงฝากติดตามนะครับแล้วก็ฝากเป็น
หรือว่า สิ่งของอะไรต่างๆที่ใช้ในอุปกรณ์แคมปิ้งของเรานะฮะ
ยูนิโตะไว้ด้วยนะครับ
ตั้งแต่ยุค Happy Camp มาถึงยุคนี้นะครับ ก็น่าจะ สี่ห้า ครั้งแล้วครับ ก็แทบจะมาทุกงานแล้วครับ ก็ชอบบรรยากาศของ feeling ในการที่เพื่อนที่ชอบ ของวินเทจมาร่วม มาร่วมแจมกันเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ ปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นนะครับ ที่ทางผู้จัดเขาจะจัดขึ้นมา ก็เลย มีความได้มาชมของสะสมหา ของหายากในแต่ละเต็นท์ในแต่ละบุคคลนะครับ เยอะมาก แล้วก็ปีนี้มีความพิเศษก็คือ เริ่มเอาเป็น car camp เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับทำให้เราเห็นรถหายากหลายๆคันนะครับรถดัดรถ ที่เขาตกแต่งเพิ่มนะครับ เพื่อจะมาให้เหมาะกับการแคมปิ้ง อุปกรณ์ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก สถานที่ก็สวยครับมาวิวภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็มีแหล่งน้ำใกล้ๆนะครับ ทำให้น่าสนใจมากสำหรับปีนี้
มา เป็นตัวที่ เป็นไฮไลท์ของของการ แสดงโชว์รถต่างๆในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้าคอนโดติดล้อคันนี้นะครับ
อืม
วันนี้ก็มี พี่ๆหลายๆท่านให้ความสนใจเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมอยู่นะครับ โดยรวมเรามองจากภายนอกเนี่ย มันเป็น รถ นะครับท่องเที่ยวที่ ไม่เหมือนใครและยังไม่มีใครเหมือนนะครับ เรา ทำเป็นกระจก นะด้านข้างเป็นกระจกนิรภัย temper นะครับเป็นกระจกนิรภัย
อ่าปลอด
ที่ แข็งแรงมากหนาสิบมิลนะครับ อะไรกระแทกก็ ยากที่จะแตกนะครับ แข็งแรงมากจริงๆนะครับ แล้วก็ ทางเข้าออก รอบที่แล้วที่ทำคลิปให้พี่สิงห์มีคนถามว่าเฮ้ยทำไมมันเข้าแต่ข้างๆอ่ะ
อ่า
อ่าจริงๆมันมีมันมีทางเข้าสองทางนะครับ
อ่า
มันมีทางเข้าสองทาง
ใช่ฝนตกทางนี้เข้าทางนี้
ใช่ครับ มันเข้าได้สองทางเพราะว่า เวลาเราไปจอดรถ โดยปกติช่องจอดรถปกติ เราเปิดข้างไม่ได้
อืม
เวลาเราเสียบช่องเสียบช่องเราเปิดข้างไม่ได้มันจะติดรถข้างๆ แต่ข้างหลังเราก็ยังเข้าได้ครับ มันยังมีประตูให้เข้าด้านหลังอีก เนี่ยครับ นี่ทางขึ้นตรงนี้ มันไม่ได้ใส่โช้คนะ <laughs> มันก็จะปิดของมันเอง อ่า เข้ามาครับ
โอ้วันนี้ของจริงเลย
อ่า ของจริงใช้จริง อ่า
อ่านอนกันจริงๆ
นอนจริงๆเลยครับ
อันนี้ก็มีแอร์
ใช่แล้วครับ
อ๋อหนึ่งตัว
คือ เอ่อปัจจัยสำคัญเลยในการสร้างรถคันนี้คือ ผมจะสร้างไว้เป็นโชว์รูมเครื่องปรับอากาศระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์
อืม
ก็เลยเป็นเป็นที่มาที่เราทำไมจะต้องให้รถมันเป็นกระจกด้วยอะไรด้วย คือกึ่งกึ่งกึ่งโชว์รูม เวลา เจ้าของรถที่อยากจะมาเซตระบบกับผม ชอบ อยากรู้ว่าแอร์ยี่ห้อไหนดีกว่ากัน
อืม
แล้วทีเนี้ยเราขายหมดอะ แล้วก็เลือกที่ดีๆมา ก็ อยากจะให้พี่เจ้าของรถเนี่ยตัดสินใจเอาเองก็เลยให้ดูเลย พี่ชอบแบบไหนอ่ะชอบแนวนี้ก็เอาแนวนี้อ่ะชอบแนวนี้ก็เอาแนวนี้
อ่า
ให้ตัดสินใจเลือกเอาตาม ที่ตัวเองชอบเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น พื้นที่ รอบๆโดยรวมนะฮะตู้เย็นก็ ยิ่งใหญ่อลังการซะเหลือเกิน
อืม
นะฮะก็บรรจุ เครื่องดื่มได้เยอะแยะนะครับ
อันนี้ก็ทำครัวได้เตาไฟฟ้าได้ใช่ไหมครับอ่าเล็กๆน้อย
ใช่อ่าครับ เล็กๆน้อยๆได้เวฟได้กิวได้ครับย่างได้นะครับ
ๆอืม
ชั้นต่างๆก็เอาไว้ เก็บวัตถุดิบ ถัดมาก็เป็น ตู้เสื้อผ้า
ครับ
ที่ ไม่ใช่แค่ตู้เสื้อผ้า <laughs> นะครับ
อืม
มัน มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าตู้เสื้อผ้านะครับก็จะมี ส่วนบนนะฮะเป็นตู้เสื้อผ้าตามปกตินะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับที่หล่อเลี้ยงรถคันนี้ทั้งคันนะครับใช้กับแอร์ใช้กับตู้เย็นใช้กับไมโครเวฟอะไรต่างๆก็อยู่ในชุดนี้หมดเลยครับผมชุดใหญ่ นะไฟกระพริบกันไปนะฮะ แล้วก็ถัดมานะครับในเมื่อมันเป็นคอนโดเคลื่อนที่เนี่ยคอนโดติดล้อมันต้องมีที่นอน
อืม
และส่วนใหญ่คอนโด ในบ้านเราก็คือพื้นที่มันเล็ก
ครับ
อยากจะนอนได้หลายคนเตียงก็ต้องเป็นสองชั้น
อ๋อนี่ของจริง
อ่าเนี้ยเหมาะเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับเล่นเต็มที่นะฮะด้านล่างก็นอนได้ด้านบนก็นอนได้
ของแท้เลย
อ่า แล้วก็พอเรามีที่นอนแล้ว นะครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องมีก็คือห้องน้ำ นะ
โอ้
มีห้องน้ำแบบใช้งานจริง
เรียบเรียบหรูอยู่สบาย
อ่าใช่ครับบางทีหรูหรูกว่าคอนโดบางที่ด้วยนะ นะเราก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปให้
สวัสดีครับ ผมแม็กมินิเยลโลแวนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน RATRO Camp ครั้งที่ สี่ นะครับ เป็นงานแคมป์ที่บรรยากาศเอ่อเรียกว่าเป็นสไตล์วินเทจแล้วกันนะครับ ซึ่งไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นเต็นท์หรือว่าจะเป็นรถบ้านนะครับ แต่ว่าการที่มาที่เนี่ยเราได้เห็น อีกรูปแบบหนึ่งของการแคมป์นะครับ เราจะเห็นอุปกรณ์การแคมป์ที่เขามีสไตล์ครับ เป็นแนวเรโทรเป็นแนววินเทจนะครับ ใครที่ชอบเอองานศิลปะ งานฝีมือชอบการแคมป์ชอบอุปกรณ์แคมป์นะครับ อย่าพลาดนะครับ เขามีจัดอีกเรื่อยๆนะครับ ลองติดตามงาน RATRO Camp ครั้งที่ ห้า นะครับ ได้ในเพจ RATRO Camp Thailand นะครับผม ขอบคุณครับ
ผมผมร่วมงานมาตั้งแต่ครั้งครั้งที่หนึ่งของงาน Retro Camping นะครับ ก็มีความประทับใจ ในเต็นท์รถนอน แล้วก็บรรยากาศของความเรโทรนะฮะของการแคมปิ้งนะครับ ก็ประทับใจเหมือนทุกครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็จะมีคนใหม่ๆ ที่เข้ามาเล่นมาชอบในแบบเดียวกันนะครับ ก็ถ้าจัดอีกก็คงมาอีกนะครับ ครับก็อยากให้ให้ทุกท่านที่ ที่สนใจในแนววินเทจเรโทรแคมปิ้งก็ก็เข้ามาร่วมงานนะครับ แล้วก็มา
สัมผัสบรรยากาศ
สัมผัสบรรยากาศที่เป็นเรโทรแบบนี้นะครับนะครับ
โอเคค่ะ สถานที่โอเคหมดทุกอย่างเยี่ยม
บรรยากาศชาว แคมป์รถนอนนะครับ โอ้โห สวัสดีครับ โอ้ my friend ทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้สึกดีใจครับที่ ได้ถูก บอกว่าพี่ไม้วันนี้รอบนี้มาร่วมงาน RATRO Camp กันโดยพี่นุพี่นุแกเป็นคน ประสานงานมากับทางกลุ่มนะผมก็บอกว่าโอเคครับพี่แต่ว่าเดี๋ยวผมก็ลองหาพรรคพวกมา ก็ได้ก็ได้เท่าที่หาได้นะครับก็ประมาณก็แค่ยี่สิบคัน แล้วก็บรรยากาศโดยรวมเนี่ยผมว่าที่เนี่ย ก็จัดได้ดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะรถเก่าๆ เต็นท์แบบโอ้โหเต็นท์นี่บอกเลยว่าเต็นท์นี่สุดยอดมากเลยเต็นท์สายเต็นท์นี่ต้องยอมรับเลยว่าเป็นสายคนรักเต็นท์จริงๆตั้งแต่ที่เอามาก็เพิ่งจะเห็นงานนี้แหละครับที่แบบเจอเต็นท์นี่แบบ พูดง่ายๆก็คือ high-end อะ high-end เลยมากๆเลยแล้วก็ บรรยากาศโดยรวมเนี่ยผมว่าสุดยอดมากเลยแล้วที่สถานที่ก็โอเค แล้วก็
ในโอกาสหน้า
โอกาสหน้าเนี่ยถ้าบอกว่าเขามีเขาจัดเนี่ย แล้วก็ยังไงผมก็น่าจะได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับกับทางกลุ่มของ ของทางทางทาง RATRO Camp แล้วก็พี่นุอีกต่อไปแน่ๆแหละครับนะ
ครับก็อยากจะชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาร่วมงานแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการเปิดโลกของเรานะครับว่าการท่องเที่ยวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งหรือกางเต็นท์ทุกอย่างรถนอนนะครับจะมีหลายประเภทนะครับ ก็มารวมกันที่จุดเดียวก็ทำให้บรรยากาศมันก็ได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับสนุกมากนะครับ เป็นกันเองด้วยนะครับ เราก็จะได้เพื่อนๆเพิ่มนะครับในงานนี้นะครับผม
ครับผมสำหรับนะบรรยากาศในการจัดงานของวันนี้นะครับ ในทริปนี้นะครับ Retro Camp ที่ได้กำเนิดเกิดขึ้นมาเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่ามันมีความประทับใจแบบ สุดๆนะฮะสุดๆคือยังไงครับ มันเป็นการรวบรวมนะครับรูปแบบชาวแคมป์ที่หลากหลายมากๆโดยเฉพาะ เข้ากับเงื่อนไขเข้ากับชื่อของกิจกรรมคือ Retro Camp หลายๆท่านอาจจะสงสัย Retro Camp คืออะไร เป็นสิ่งที่หายากมากเลยครับการรวบรวมเพื่อนๆชาว Retro Camp สไตล์แคมปิ้งแบบที่เราแทบจะไม่ค่อยได้เจอกันแล้ว ท่านเหล่านั้นมารวมกันอยู่ใน ที่แห่งนี้นะครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆและรวมถึง นะครับ ในฐานะนะของผมโทนี่บ็อกเนี่ยเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์หลักให้กับงานครั้งนี้นะครับแล้วก็ยังมีสโนวี่แล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆอีกมากมายที่ผมอาจจะไม่ได้เอ่ยนามเพราะว่ามันเยอะจริงๆมันจำได้ไม่หมดต้องขอขอบพระคุณมากๆในสำหรับทุกๆท่านที่เมตตาอนุเคราะห์มานะครับแล้วกิจกรรมในวันนี้เดี๋ยวเราจะมีดนตรีที่แบบ จากวง ทีโบนนะครับซึ่ง วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ยุค แปดสิบ เนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วตัวจริงเสียงจริงก็มาอีกแล้วพี่
อ๋อ
โอ้ ขออนุญาตแป๊บนึงพี่ เดี๋ยวเราได้ฟังศิลปินวันนี้แน่นอนครับพี่ เต็มที่ <laughs> นี่ครับวันนี้ก็คือศิลปินของงานในวันนี้นะครับเป็นแคมป์ สไตล์เรโทรจริงแล้วก็ feeling ที่แบบ สบายสบายฉ่ำๆฟินๆ นะเดี๋ยวไปพี่สิงห์พาไปชมบรรยากาศอีกทีเนาะครับผม
ก็โดยรวมจัดงานได้ สมสุดยอดครับสมบูรณ์มาก ดนตรีเพราะ อ่าพื้นที่กว้างขวาง เพื่อนแคมป์มาเยอะมาก ได้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะเลยครับ
เอ่อเยี่ยมครับเยี่ยมครับมาดูบรรยากาศรถเก่าๆฮะงาน โอเคฮะ ชอบฮะ
เยี่ยมครับ งานจัดได้ดีมากครับ โอเค
ศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่ไหมฮะศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับมารับหมวกคำแคมป์หน่อยนะครับถ้าไม่อยู่อดนะฮะ เจมส์บอนด์ของเรานะฮะ
แสดงว่า คนใหญ่คนถนัดซ้าย แต่ด้านขวาไม่มี
ลาลา ลาลา ลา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 
เหมือนดวงจันทร์ อยากจะขอพรเธอสักครั้ง ช่วยทำให้รักนี้มีความหมาย บทเพลงของดาวตก เธอ บอกเธอฉันยังนอน
ไม่ไหวเพื่อน
เธอ Yeah เอ้ย หน้าเธอเหมือนดวงจันทร์ ตอนเธอยิ้มหน้าบานอย่างนั้น จะทำให้โลกนี้ดูสดใส Yeah บทเพลงของดาวตก เธอ บอก เธอฉันยังนอนเธอ
เป็นไงครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวคงจะสนุกเต็มที่นะครับ แล้วก็จะได้เห็นรูปแบบของรถต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
รถคาแคมป์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่มาออกบูธนะคะ แล้วก็มีเต็นท์สวยๆให้ได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็
ปีหน้าถ้าสนใจอย่าลืมนะครับติดตาม วันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นะคะ
สวัสดีครับเงินสายครับ
สวัสดีค่ะคุณสิงห์